สวัสดีเพื่อนๆชาวไสยเวททุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาส่องส่วนสูงของตัวละครจากเรื่องมหาเวทผนึกมารที่เปิดเผยมาแล้วกัน ว่าใครสูงเท่าไหร่กันบ้าง โดยจะเรียงจากคนที่ส่วนสูงน้อยที่สุดไปมากที่สุดนะ แน่นอนว่าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลของ Official เลย ไม่ได้มโนขึ้นเองแต่อย่างใด และในคลิปนี้นะครับ ผมจะแบ่งส่วนสูงออกเป็นสองกลุ่มนะ กลุ่มแรกก็คือคนที่มีการเปิดเผยส่วนสูงเลยในมังงะ ส่วนกลุ่มที่สองเป็นคนที่มีการเปิดเผยส่วนสูงออกมาในหนังสือ Data Book ซึ่งจะบอกมาเป็นสเกลว่าสูงประมาณไหน ไม่ได้บอกมาเป็นตัวเลขชัดๆ แต่ก็เป็นข้อมูลของ Official ที่จารย์เกเกะเปิดเผยมาเหมือนกัน ดังนั้นเชื่อถือได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อาจจะคลาดเคลื่อนเล็กน้อยไม่กี่มิล เพราะไม่ได้บอกตัวเลขมาชัดๆ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับ เราไปชมกลุ่มแรกกันก่อนเลย คนแรก คนที่ตัวเล็กที่สุดในเรื่องที่มีส่วนสูงเปิดเผยออกมาแล้ว นั่นก็คือนิชิมิยะโมโมะ สูง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร จะเห็นได้ว่าตัวเล็กมากถ้าเทียบกับคนอื่นๆ เห็นตัวเล็กๆอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วโมโมะเป็นรุ่นพี่ปีสามแล้วนะ ตัวเล็กมาก คนที่สอง คุกิซาคิโนบาระ ส่วนสูงของโนบาระที่ปรากฏในมังงะเล่มแรกนั้น ได้บอกว่าสูงไม่ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร แต่ถ้าดูใน Data Book จะเห็นได้ว่าส่วนสูงก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ นี่แหละ อาจจะขาดเพียงไม่กี่มิลก็จะ หนึ่งร้อยหกสิบ แต่ไม่ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ นะ จารย์เกเกะผู้เขียนแกย้ำมา ตอนนี้เราก็รู้คนที่ตัวเล็กที่สุดของฝั่งโตเกียวและเกียวโตกันแล้ว ฝั่งโตเกียวนะครับ โนบาระจะตัวเล็กที่สุด ส่วนฝั่งเกียวโต โมโมะตัวเล็กที่สุด แต่โนบาระจะสูงกว่าประมาณ สิบ เซนติเมตรนะ อีกทั้งสองคนนี้ยังเป็นคนที่เคยตีกันในเรื่องอีกด้วย คนที่สาม เซนอิงไม สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร และแน่นอนว่าคนที่สี่ เซนอิงมาคิ แฝดพี่ของไม ทั้งสองคนนอกจากจะเป็นแฝดที่เกิดวันเดียวกันแล้ว ยังมีส่วนสูงเท่ากันแบบเป๊ะๆอีกด้วย นั่นก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรเท่ากัน สมกับเป็นแฝดกันจริงๆ ซึ่งถ้าเทียบกับโนบาระ มาคิและไมจะสูงกว่าประมาณ สิบ เซนติเมตร คนที่ห้า อิตาโดริยูจิ พระเอกของเรื่อง ส่วนสูงของยูจิก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร สูงกว่ารุ่นพี่มาคิเพียง สาม เซนเท่านั้น และในมังงะเล่มที่หนึ่ง ยังเปิดเผยอีกด้วยว่าน่าจะสูงขึ้นอีกเรื่อยๆ คนกำลังโตอ่ะเนอะ ไม่แปลก ซึ่งในอนาคตนะครับ ยูจิอาจจะสูงขึ้นจนเห็นได้ชัดเลยก็ได้ ต้องรอดูกันว่าหลังจากผ่านไปนาน ยูจิจะสูงขึ้นเท่าไหร่ อาจจะมีเปิดเผยในอนาคตก็ได้นะ รอดูกันต่อไป คนที่หก ฟุชิงุโระเมงุมิ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร สูงกว่ายูจินิดหน่อย เพียง สอง เซนติเมตรเท่านั้น อยู่ในวัยกำลังโตเหมือนกับยูจิ ในอนาคตน่าจะสูงขึ้นอีก แต่สิ่งที่ทำให้ฟุชิงุโระดูสูงเลย คืออะไรรู้ไหมครับ นั่นก็คือทรงผมนั่นเอง โดยทรงผมอันเป็นเอกลักษณ์ทำให้ฟูชิงุโระดูสูงขึ้นไปอีก โกงมาก คนที่เจ็ด ตัวละครหญิงที่สูงมาก มาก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  นั่นก็คือทาคาดะจัง ไอดอลสาวที่โทโดชอบ สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร เป็นตัวละครหญิงที่น่าจะสูงที่สุดแล้ว ที่เปิดเผยข้อมูลออกมา สูงมาก สูงกว่าผู้ชายหลายๆคนในเรื่องซะอีก ขนาดยูจิยังชิดซ้าย เมงุมิยังชิดขวา สูงอะไรขนาดนี้เนี่ย คนที่แปด นานามิเคนโตะ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตร ถ้าเทียบกับยูจิที่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรแล้ว จะห่างถึง สิบเอ็ด เซนเลย ตอนแรกก็เห็นพี่แกสูงนะ แต่ไม่คิดว่าจะสูงขนาดนี้ นี่ปาไป หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนเลยอะ โคตรสูง คนที่เก้า โกโจซาโตรุ ส่วนสูงของอาจารย์โกโจในมังงะเล่มที่หนึ่ง ได้บอกว่าสูงน่าจะถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร เขียนว่าน่าจะนะ คนเขียนยังไม่มั่นใจเลยอะ แต่จาก Data Book นะครับ จะเห็นว่าเหมือนจะเกิน หนึ่งร้อยเก้าสิบ มานิดหน่อย ดังนั้นคิดซะว่าประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรแล้วกันนะ คือสูงมากอะ คนเขียนยังบอกเลยว่าโคตรสูง ทั้งหล่อ ฮา กวน อีกทั้งยังหุ่นดีอีก perfect คนที่สิบ คนสุดท้ายที่เปิดเผยส่วนสูงออกมาในมังงะ นั่นก็คือโทโดอาโออิ ส่วนสูงของโทโดนะครับ ไม่ได้มีบอกออกมาเป็นตัวเลขชัดเจน แต่มีบอกมาเป็นข้อความว่าสูงพอๆกับอาจารย์โกโจเลย ซึ่งอาจารย์โกโจนะครับ เมื่อกี้ก็บอกมาแล้ว สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร ทำให้เรารู้ว่าโทโดสูงประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนเลยทีเดียว ถ้าเทียบกับทาคาดะจัง ไอดอลสาวที่โทโดชอบแล้วก็ ก็จะสูงห่างกัน สิบ เซนติเมตร แต่ถ้าเทียบกับยูจิ brother สุด love ที่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แล้วแล้วก็ โทโดจะสูงกว่า สิบเจ็ด เซนเลย ยูจิดูตัวเล็กไปเลยอะ ต่อไปเราจะเข้าสู่กลุ่มที่สองกันแล้วนะ คือกลุ่มที่เปิดเผยข้อมูลมาในหนังสือ Data Book โดยจะบอกเรามาเป็นช่วงสเกล ไม่ได้ให้ตัวเลขเป๊ะๆมา ซึ่งข้อมูลแต่ละที่อาจจะคลาดเคลื่อนกันนิดหน่อย ไม่มาก แล้วแต่สายตาของคน ไม่ใช่ว่าข้อมูลของผมถูก แล้วของคนอื่นจะผิดนะ อาจจะห่างกันนิดๆหน่อยๆได้ แต่ไม่ใช่ว่าห่างกันแบบ ห้าเซน สิบเซนนะ อันนี้น่าจะผิดละ ซึ่งก็มีหลายเพจหลายช่องเลย ที่นำเสนอข้อมูลแบบผิดๆกันเยอะมาก คนแชร์กันเยอะด้วยนะ ไม่รู้เอาข้อมูลกันมาจากไหน อาจจะเอามาจากวิกิหรือเปล่า ซึ่งไม่ official ด้วยนะ แต่ประเด็นคือวิกิก็ผิดนี่แหละ ซึ่งในคลิปนี้ ผมจะเอาข้อมูลจาก Data Book มาอ้างอิงเลย คนที่สิบเอ็ด มิวะคาซุมิ ส่วนสูงของมิวะ ถ้าดูจากในรูปนั้น จะสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปดถึงหนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซน ถือว่าสูงเหมือนกันนะเนี่ย เพิ่งรู้ว่าสูงกว่าโนบาระ เก้า เซนติเมตรเลย ตอนแรกเห็นมิวะตัวเล็ก นึกว่าน่าจะสูงพอๆกับโนบาระซะอีก คนที่สิบสอง อินุมาคิโทเกะ จากรูปเนี่ย จะเห็นว่าสูงกว่ามิวะนิดหน่อย ซึ่งอินุมาคินะครับ น่าจะสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดห้า เซนติเมตร เอาจริง ตอนแรกนึกว่าเตี้ยกว่านี้ซะอีก แค่นี้ก็ถือว่าสูงเกินคาดแล้ว เพราะในมังงะนะครับ จารย์เกเกะถึงกับเขียนเลยว่า ส่วนสูงของอินุมาคิค่อนข้างเตี้ย ย้ำนะครับ ค่อนข้างเตี้ย ก็นึกว่าจะตัวเล็กกว่านี้ ถึงจะสูงเกินคาด แต่ยังไงก็ตัวเล็กกว่ามาคิอยู่ดี หรือจริงๆแล้ว อินุมาคิไม่ได้เตี้ย แต่ดันมาอยู่ใกล้กับคนสูง สูงกันแทบทั้งเรื่องเลยอะเรื่องนี้ ซึ่งอันนี้เนี่ย เห็นคนทำคอนเทนต์กันเยอะมาก ว่าอินุมาคิสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตร ต้องบอกตรงนี้เลยนะครับ ว่าผิด ข้อมูลมั่ว อาจจะเอามาจากวิกิที่ไม่ใช่ Official หรือเปล่า พาคนเข้าใจผิดกันหมด คนที่สิบสาม คาโมะโนริโทชิ ส่วนสูงของรุ่นพี่คาโมะนั้น ก็ได้เปิดเผยคร่าวๆในมังงะ ว่าสูงประมาณเมงูมิ ซึ่งเมงูมินะครับ ก็สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร และถ้าดูจากภาพ จะเห็นว่ารุ่นพี่สูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เกือบแตะ หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วเนี่ย คนที่สิบสี่ โอคุสึยูตะ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซน เดี๋ยวนะ สูงไปไหมเนี่ย เป็นตัวละครที่กำลังจะมีบทใน The Movie เลยทีเดียว ไม่มีบทในซีรีส์ไม่เป็นไร ขอเป็นพระเอกใน The Movie เลยละกัน รอชมความสูงของโอคุสึกันแบบเต็มๆได้เลย อยากดูเร็วๆแล้วเนี่ย คนที่สิบห้า เมกามารุ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ซึ่งในรูป Data Book นะครับ จะเห็นเป็นรูปของเมกามารุเลย ไม่ได้ใช้เป็นรูปตัวจริงของเมกามารุ อย่างมุตะโคคิจิ ไม่รู้ว่ามุตะโคคิจิจะสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ด้วยไหม แต่ผมว่าน่าจะ หนึ่งร้อยแปดสิบ นี่แหละ แค่ทำให้ดูง่ายๆ ว่าคนนี้คือเมกามารุ คนที่สิบหก มาฮิโตะ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนเลยทีเดียว และคนที่สิบเจ็ด เกโทซุงุรุ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนเท่ากับมาฮิโตะเลย ถึงจะดูว่าสูงเท่ากันก็จริง แต่ในหนังสือ Data Book นะครับ ได้มีภาษาญี่ปุ่นเขียนไว้นิดหน่อยว่า ถึงเกโทจะดูสูงเท่ากับมาฮิโตะก็จริง แต่จริงๆแล้ว เกโทสูงกว่านิดหน่อยนะ น่าจะสูงกว่าแค่นิดเดียวเท่านั้น เผลอๆอาจจะดูไม่ออกเลย แต่ถ้าถามว่าใครสูงกว่า ก็ต้องตอบว่าเกโทนี่แหละ และคนสุดท้าย คนที่สูงที่สุดในเรื่องที่มีเปิดเผยออกมาแล้ว นั่นก็คือรุ่นพี่แพนด้า สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรเลยทีเดียว
Wow.
เท่ากับอาจารย์โกโจเลย แต่นี่ยังไม่รวมหูนะ ถ้ารวมหูไปด้วยเนี่ย อาจจะสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนเลย โคตรสูงอ่ะ เป็นจูไกที่ตัวใหญ่มาก และรุ่นพี่แพนด้าเนี่ย ก็ยังเป็นอีกตัวละครหนึ่งนะครับ ที่มีการแชร์ข้อมูลผิดเยอะมากๆ ว่าพี่แกสูงถึง สองร้อย เซนเลยทีเดียว ไปเอาข้อมูลมาจากไหนกันอีกแล้วเนี่ย หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คนหายเข้าใจผิดกันได้บ้าง แล้วก็เดี๋ยวผมอาจจะทำเป็นภาพสรุปอีกทีแล้วกันนะ แต่ก็อย่างที่บอกไปเลยนะ ว่ากลุ่มที่สองนั้น เปิดเผยข้อมูลมาเป็นสเกลส่วนสูง ไม่ได้บอกตัวเลขมาเป๊ะๆ อาจจะคลาดเคลื่อนกันได้ แล้วแต่สายตาของแต่ละคน แต่รุ่นพี่แพนด้าสูงสองเมตรเนี่ย น่าจะไม่ใช่ละ อยู่คนละบรรทัดกันเลยอ่ะ อันนี้มั่วแน่ๆ ก็จบไปแล้วนะครับ กับส่วนสูงตัวละครในเรื่องมหาเวทผนึกมาร ข้อมูลอาจจะเหมือนหรือใกล้เคียงกับคนอื่นก็ได้ อาจจะห่างกันไม่เกิน สองสาม เซน แต่ไม่ห่างกันเยอะแบบ ห้า เซน สิบ เซนแน่นอน แล้วก็ข้อมูลนี้นะครับ อย่างที่บอกไปว่าเป็นข้อมูลแบบ Official ที่เอามาจากหนังสือแฟนบุ๊กของอาจารย์เกกิเลย ดังนั้นข้อมูลนี้ไม่ผิดแน่นอน แล้วก็ใครอยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับจูจัตสึอีก คอมเมนต์มาได้นะ แล้วเจอกัน